ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมได้มางานทุ่งดอกบัวตองตำบลแม่สลองในอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย บริเวณนี้เป็นทางขึ้นที่จะไป เที่ยวงานบริเวณประพิธีตอนนี้ ทางด้านซ้ายมือของผมก็จะเห็นบริเวณ ขายสินค้าริมถนน และทีมงานของผมได้ถ่ายรูปกับ สาวๆอาคาบริเวณทางขวามือก็จะเป็น ชุดเผ่าราหู ก็จะมีชุดประจำเผ่าอย่างสวยงาม ตอนนี้ก็เห็นสาวราหูสวยๆกำลังแต่งตัวอยู่ ทางด้านถัดไปทางขวามือก็จะเป็นชุดอาคา
ได้น้อยก็เป็นรายได้เสริมให้เขาด้วยค่ะ มันก็ช่วยได้หลายหลายทางเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าเรื่องของการดีไซน์การออกแบบพี่เขาก็จะช่วยออกแบบให้ แล้วก็ผ้าของเราจะมี สองแบบคือผ้าเก่าอย่างเงี้ยผ้าเก่านะคะ
iPad
เป็นการเอาผ้าเก่าๆเอาออกมาจากชิ้นผ้าอื่นแล้วก็มาประยุกต์ใส่กับอันนี้ปักใหม่เลยอย่างเงี้ยค่ะ
iPad
เนี่ยถ้าไม่บอกจะไม่รู้ นี่ก็อันนี้คือต้องอายุเยอะนะคะหมายถึงว่าผ้าเนี่ยอายุเยอะแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เป็นสีธรรมชาติใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ลายเก่าของ
บางทีใช่ เป็นชิ้นที่อยู่ในถุงน่องมาประดับเป็นแขนเสื้อก็จะสวยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ
บางคนก็อยากได้บรรยากาศลายผ้าเก่าๆ
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นลายใหม่ ๆ ก็เราก็จะให้ปักเป็นงานฝีมือหมดเลย จะไม่ใช้เครื่องจักรนะคะ แล้วก็ผ้าสีไม่ตกนะคะ
หนังสือไม่ตก